ค่ะ กลุ่มผ้าทอพระดาค่ะตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนาโยง จังหวัดตรังค่ะ เริ่มต้นของการทอผ้าของกลุ่มทอผ้าพัสรดานะคะ คือเกิดจากการที่เราเป็นช่างทอผ้ามาก่อน ไปเรียนรู้การทอผ้ามาจากในพื้นที่หลาย ๆ พื้นที่ ก็เลยมีความริเริ่มว่าอยากจะทำผ้าทอในแบบที่ตัวเอง อยากจะทำอะค่ะ ในในในการที่ว่าลูกค้าเห็นผ้าแล้วนึกถึงเราเลย ในแบบฉบับรูปแบบของเราไปเลยอะค่ะ ก็เลยคิดทำผ้าไหมขึ้นมา ส่วนเอกลักษณ์ของผ้าทอพระดาเรานะคะ จะใช้เป็นผ้าไหมค่ะ เส้นไหมเราก็จะใช้ทั้งเส้นไหมโรงงานและก็เส้นไหมสาวมือ ย้อมสีธรรมชาติ โดยใช้วัตถุดิบในการย้อม เป็นวัตถุดิบในชุมชนในพื้นที่ของเราอะค่ะ เช่นพวกใบหูกวาง เปลือก เปลือกต้นยาร่วง ใบแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาเอามาทำแล้วก็ย้อมสีออกมาเป็นสีธรรมชาติ ส่วนลายลวดลายเนี่ย ก็จะใช้ลายเอกลักษณ์ที่รุ่นทวดทำมาผสมกับลายที่คิดขึ้นมาใหม่ ก็จะเป็นผ้าซิ่นเป็นผ้าลายประยุกต์ของพระดาเองอะค่ะ พัสรดาของเรานะคะ ได้ขึ้นทะเบียน โอท็อป เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ แล้วก็ได้ยื่นคัดสรรขอดาวค่ะ ได้ สี่ ดาว หลังจากนั้นเราก็ได้ส่งผ้าประกวดกับกรมหม่อนไหมค่ะ ในงานตรานกยูงพระราชทาน ได้รางวัลที่สองระดับประเทศ นกยูงสีทองพระราชทานค่ะ ประเภทผ้าคลุมไหล่ ย้อมสีธรรมชาติ ในการทำผ้าลายขอนะคะ คือแรงบันดาลใจ ในความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่ องค์หญิงช่อฟ้าให้การสนใจในงานทอผ้าของช่างทอผ้าทั่วประเทศนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะออกแบบผืนผ้าที่เป็นลายขอของพระองค์หญิง แล้วก็ <coughs> ใส่ลายโลโก้ ของพัสรดาเข้าไปในผืนผ้าผืนเดียวกันนะคะ ค่ะยังไงก็ฝากติดตามผ้าทอพระดาด้วยนะคะ จากเพจพัสรดาผ้าทอมือค่ะ เพราะผลงานของเราก็จะออกมาเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานที่เราจะส่งประกวดในผ้าลายขอด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ